นะคะ นี่ทุกคนสวยมาก เดี๋ยวท้ายคลิปจะมารีวิวสกินเอลสุให้ดูนะว่าจะสวยงามบาดตาบาดใจขนาดไหน นี่ทุกคนมันจะเป็นแบบเอลสุหุ่นยนต์นะเป็นสกินระดับ miracle นะคะนี่ประมาณนี้เลยอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมนะคะนักฆ่าปีศาจจักรกลเป็นการกลับมาอีกครั้งนะคะของสกินตัวเอลสูนะคะเป็นสกินโดมินิกนะก็ตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะคะจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ดระยะเวลานานมากนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งแค่เรากันเยอะๆด้วยนะคะทุกคนอ่ะแล้วก็จะมีการันตีสกินถาวรใน เจ็ด ครั้งนะคะ เหมือนจะมีสกินตัวยีน่ากับตัวนาตาย่าเหมือนเราจะมีหมดแล้วนะทุกคน ส่วนลด สอง ครั้งนะคะ สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้ก็จะมาเป็นการรีวิวกิจกรรมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะว่า กิจกรรมเนี่ยมันจะยากหรือว่าจะง่ายหรือว่าจะใช้กี่คูปองนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ราคาคูปองแล้วก็ดูกันให้จนจบคลิปนะคะอ่าน
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกม แนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น ที วี เจ็ด เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลยเดี๋ยวเราขอดูสกินตัว เอ่อ เอลสูก่อนนะ เพราะว่าเหมือนเราเคยสุ่มตอนที่เอลสูเนี่ยนะคะ มาประมาณช่วงแรกๆอ่ะ เออ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่ทุกคนสวยมาก เดี๋ยวท้ายคลิปจะมารีวิวสกินเอลสูให้ดูนะว่าจะสวยงามบาดตาบาดใจขนาดไหน นี่ทุกคนมันจะเป็นแบบเอลสูหุ่นยนต์นะ เป็นสกินระดับ miracle นะคะ นี่ประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราว้าไปในกิจกรรมตัวเอลสูกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะทุกคนหน้าตากิจกรรมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะจะเป็นแบบยินยอมข้อมูลแล้วก็กดยอมรับไปนะ อันนี้ก็จะเป็นกรุณาเลือกหนึ่งรางวัลอ่ะคือรางวัลนะคะ เออไม่เลือกได้ไหมเนี่ย คือบางสกินแล้วก็มีแล้วไงมันก็เลยรู้สึกว่ามันแบบเอออะไรเงี้ยเราจะเลือกสกินที่เราอยากได้ที่สุดเนาะโอ้ยขอเลือกเป็นตัวตัวนี้แล้วกัน นี่แล้วก็เลือกเป็นตัวยีน่า Hospital นะคะ เอ่อ สกินตัวยีน่าเนี่ย เอ้ย เราได้ส่วนลดห้าสิบ แต่มันสูงสุดเจ็ดสิบนะ ก็คือตอนนี้นะคะ มีสกินเอลสุกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ มันก็เลยเป็นเนี้ย เออ เดี๋ยวเรามาดูทีละช่องนะ ก็จะมีสี่ครั้งกับเจ็ดครั้งนะคะ แล้วก็ส่วนลดครั้งแรกนะ ก็จะเป็นราคาตึ๊ดๆๆประมาณนี้นะคะ แต่กิจกรรมนี้น่าจะ การันตีและการันเตอร์คูปองนะทุกคนเนี่ย กฎกติกาเลือกรางวัลแล้วก็ ตึ๊ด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 ประมาณนี้นะคะ เราจะอธิบายให้ อ่า ตรงกติกานะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการสุ่มหนึ่ง เอ่อ เปอร์เซ็นต์ที่ออกนะ เป็นการันตีรางวัลอะไรประมาณนี้นะคะ และครั้งที่สิบเอ็ดก็จะได้ไปหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และตรงนี้นะคะ เขา เอ่อ มีราคาหมดกระดานให้ด้วยนะคะทุกคน ก็คือถ้าเราหมดกระดานเนี่ยจะได้ไปทั้งหมด สาม สกิน แล้วก็เราแนะนำนะคะว่าให้เก็บส่วนลดไปใช้ช่วงท้ายๆนะ อย่าใช้ช่วงแรกๆนะ ให้เอาไปใช้ช่วง สี่เก้าเก้า นะคะ กับ ห้าเก้าเก้า มันจะได้ในราคาที่ถูกกว่าเดิมนะคะ อ่า ทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวสุ่มหนึ่งครั้งนะ ไป กดเพื่อยืนยัน ปึ๊ด ตึ๊ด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  จะได้เป็นครั้งแรกนะ ได้หินเลื่อนขั้นนาคอสนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ส่วนลดให้ดูนะ เราจะเอาสุ่มแค่สี่ครั้งนะคะ เอาหนึ่งสกินนะมา ไปสิบเก้าคูปอง ปึ๊บ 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 อ่า ได้บัตรเปลี่ยนชื่อมา ต่อไปเป็นลดราคานะคะ มันก็จะลดไปแบบครึ่งราคาประมาณนี้นะ บางคนอาจจะดวงดีนะคะ ได้ประมาณลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ทุกคน เอ้ย มา การันตีอีกหนึ่งครั้ง อ่า ประมาณนี้นะ ตึ๊ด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  โอเคค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับรางวัล อ่า ของรางวัลนะคะ น่าจะอยู่ใน กล่องจดหมายนะนี่ มากดรับทั้งหมดไป ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับสกินใหม่ตัว เทน อ่า แล้วก็ของรางวัลภายในวันนี้นะคะ จะได้เป็นประมาณนี้นะ เราสุ่มแค่ สี่ครั้งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง ราคาแบบหมดกระดานนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะ อันนี้คือลดมาแล้วนะ คือใช้ส่วนลดตอนสองครั้งสุดท้ายนะคะ ซึ่งสองครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่เก้าเก้า กับ ห้าเก้าเก้า อันนี้เราเอาราคาที่เราลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของเราเนี่ยนะคะมาบวก คือทุกคนราคา พันแปดร้อย อะแรงมาก แบบราคาแรงมากนะคะ แต่ถ้าตอนนั้นอะที่มาสกินแบบเพียวๆอะนะคะ ทุกคนที่มันจะมีแบบ เราจะพูดว่าไงดี ที่มันจะมี เอ่อ ยังไงอะที่มันจะมีแบบ มันเป็นที่มันมานานแล้วอะมันจะมี skin แค่เอลสูตัวเดียว มันจะเป็นคนละกิจกรรมแบบเนี้ยนะคะ มันไม่ใช่กิจกรรมแบบเปิดเปิดอะไรเงี้ย อันนั้นก็จะอยู่ที่ราคาประมาณพันห้า พันสองอะไรประมาณเนี้ย ไม่ถึงประมาณพันสามไม่ถึงราคาพันแปดอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องยอมเขานะคะว่าพันแปดเนี่ยได้ทั้งหมดสาม skin แล้วก็จะได้เป็นเอ่อหินอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็ลองมาเล่นกันดูนะคะ หรือว่าใครหมดกี่คูปอง แต่เราคิดว่าราคาประมาณพันแปดแหละ ประมาณนี้แหละ ก็เป็น skin ระดับ Miracle ราคาก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการดูคลิปรีวิวสกินเอลสุกันเลย เออ นี่มา นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้กับการเปิดแผนที่นะของตัวเอลสุ สวยมากอะแต่เราไม่ค่อยเล่นหรอก ต่อไปเป็น skill นะคะ นี่ก็เป็นประมาณนี้ เป็น skill ที่สองนะ นี่การโจมตีตึ๊ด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 นี่ประมาณนี้นะคะ เออ เราต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเราเล่นตัวเอลสูไม่ค่อยเป็นนะ ต่อไปนะคะเป็น ultimate ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยทุกคนอย่างนี้นะ มันก็จะออกสีฟ้าๆให้เราเห็นชัดๆนะ เนี่ยมันก็เป็นเนี้ย สีฟ้าๆออกหุ่นยนต์หุ่นยนต์หน่อยอะเอฟเฟกต์เขานะคะนี่ อ่ะลองงี้นะ ให้มันนี่เป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปเขามีอันนี้นะ เออเอฟเฟกต์ warp นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ทุกคนดูดิ มันก็จะแบบบินบินบินอย่างเงี้ยคือสวยมาก นี่ประมาณนี้นะคะ กับคลิปรีวิวสกินตัวเอลสูนะคะใครชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ